สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ โดยเฉพาะจีน costume โบราณนะคะสำหรับปี 2024 นะคะ ก็คือปีนี้นี่เองค่ะหวานมีมาฝากนะคะ 10 เรื่องคุณภาพนะคะ ที่ on air แน่นอนในปีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุอุบัติเหตุใด ๆ ขึ้นนะคะ กับดารานักแสดงในเรื่องเนาะอ่ะล่ะค่ะ 10 เรื่องนั้นมีอะไรบ้างเรื่องที่ 1 นะคะ ก็แน่นอนว่าหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะซีซั่นที่ 2 ค่ะมาแน่ ๆ นะคะ 5 ปี 5 ปีนะคะมาได้แล้วนะคะ ซึ่งยอดจองตอนนี้ก็เน้นอีกทีว่าเกินนะคะ 10 ล้าน10 ล้านขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านถามมาใหญ่เลยว่าทำไมต้องจอง เพราะว่าปกติแล้วก็ได้ดูไม่ใช่เหรอ ก็คือการจองมันก็จะดีตรงที่ว่าพอ on air ปุ๊บนะคะ มันก็จะมีสัญญาณเตือนมาที่ device ของเราก็คืออาจจะเป็นมือถือหรือว่าเป็นที่ iPad หรือว่าเป็นไอ้แท็บเล็ตอะไรของเราเนี้ยค่ะว่าโอเค on air แล้วนะจะได้ไม่ต้องแบบมากังวลว่ามันจะต้อง on air เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ อันนี้คือข้อดีแล้วก็ถ้าใครเป็นเหมือนกับ VIP ด้วยก็จะได้ดูมากกว่าใช่ไหมอย่างวันแรกเนี้ยอาจจะออกมา VIP ดูได้ 6 ตอน ส่วนท่านที่ไม่ใช่ VIP อาจจะดูได้ประมาณ 2 ตอน อันนี้ก็คือข้อแตกต่างกันนะคะสำหรับหานท้าชะตาฟ้านะคะ ก็แน่นอนว่าเนื้อเรื่องมันต้องน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวละครใหม่ที่จะมาปรากฏตัวนะคะ ก็ถึง 28 ตัวละครด้วยกัน แล้วก็กลุ่มของนักแสดงเดิมก็กลับมากันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจางลั่วหยุนนะคะ คุณหลี่ซินนะคะ คุณซ่งอี้ คุณเฉินเต้าหมิงนะคะ แล้วก็หมา คนใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงก็ถือได้ว่าโอ้โหค่ะ อลังการนะคะ คุณหวังชูหลัน คุณเหมาเสี่ยวทง คุณจินเฉินนะคะ ในระดับนางเอกกันหมดแล้วนะคะ เรื่องนี้โอ้โหมาวินแน่ๆในปีนี้นะคะ แล้วก็นอกจากที่จะ on air นะคะ บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่แบบในประเทศไทยได้ดูแล้วเนี่ย ที่ CCTV ก็ยังเอาเรื่องหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรไป on air ด้วยนะคะปกติแล้ว CCTV นะคะ เป็นสถานีโทรทัศน์ในประเทศจีนเขาจะเสนอซีรีส์ที่มันค่อนข้างจะมีสาระนะคะ เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักชาตินะคะ ปลุกเลือดความฮึกเหิม หรือว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสังคมโน่นนี่นั่นทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษานะคะ ด้านการดับเพลิงด้านอะไรแบบเนี้ย คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีเนี่ยแหละค่ะ หานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ เป็นแนววิชายุทธแฟนตาซีนะคะ มาด้วยค่ะที่ CCTV นะคะ มาที่เรื่องที่ 2 นะคะ ก็เป็นคัมภีร์วิถีเซียนค่ะ มาแน่ๆในปี 2024 นะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวแบบว่ามนุษย์เนี่ยแหละค่ะที่ต้องการจะบ่มเพาะปลูกฝังให้ขึ้นไปเป็นเซียนให้ได้นะคะ คุณหยางหยางกับคุณจินเฉินนะคะ ซึ่งเรื่องนี้โอ้โหค่ะ ดัดแปลงมาจาก IP ยักษ์ใหญ่เลยนะคะ มีอนิเมะนะเพื่อนๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีนิยายที่โด่งดังมากๆ คนอ่านเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ The Story of the Mortal นะคะ Cultivating Immortality ค่ะ ก็ไปหาชื่อเรื่องนี้อ่านกันนะคะ ส่วนสำหรับใครที่อ่านจีนได้น่าอิจฉานะคะ ก็ไปอ่านได้เลยจ้า แต่ว่ามีความเสียตังค์เนาะเรื่องนี้ <laughs> มีความเสียตังค์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เก็บนะคะ ที่เก็บมาก็จะจ่ายไปบ้างเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นนะคะ ก็เรื่องราวของผู้กำกับนะคะ ซึ่งมีผลงานมาแล้ว โอ้โหค่ะ 3 บุปผาลิขิตฝันนะคะ ดังๆทั้งนั้น แล้วก็เจียนเย่ก็ท่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่มาเป็นนักแสดงพระเอกคือคุณหยางหยางนะคะ แล้วก็คุณจินเฉินมาเป็นนางเอกของเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแค่พระเอกกับ หวานว่าพระเอกเนี่ยก็สามารถจะดึงดูดคนดูได้เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าหล่อสุดๆเลยค่ะเรื่องนี้นะคะที่เป็นไปตามข่าวที่โปรโมทโฆษณามาก็คือโอ้โหเอฟเฟกต์ค่ะCG นะคะมีการลงทุนไปแบบสุดๆเช่นเดียวกันนะคะตัวเลขในระดับทะลุแบบ100 ล้านหยวนขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าแหมมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าบทนำก็คือคุณหยางหยางเนี่ยแม้ว่าความนิยมของเขานะคะจากเรื่องที่ผ่านๆมาอย่างเรื่องที่เล่นเป็นนักดับเพลิงคู่กับคุณหวังชูหลันนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โหมีกระแสโจมตีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไรค่ะ พอมาจีน costume โบราณเริ่มกันใหม่นะคะ เรื่องนี้ก็จะได้เห็นถึงคือหล่อแบบถอดแบบมาจากอนิเมะนะคะสำหรับพระเอกเนาะก็เป็นว่าเดี๋ยวเขาจะมาโลดแล่นอยู่ในคัมภีร์วิถีเซียนนะคะ นอกจากนะคะทั้งคู่แล้วก็ยังมีคุณเจ้าเสี่ยวถัง คุณ จินเจียวี่นะคะ แล้วก็คุณเฉินเจิ้นก็มาคุณหลิวเขอจิน คุณหลิวเหยียนก็มานะคะ เพราะฉะนั้นมาหลายคนเลยค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีคนรอคอยที่จะดูได้เยอะๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันมีข้อเปรียบเทียบเนาะอนิเมะบ้าง แล้วก็มาเป็นละครนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ มาที่เรื่องต่อไปนะคะ ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงค่ะ เรียกว่าอะไรดียามต้าเฟิง <laughs> เรื่องนี้นะคะ คุณดีแลนหวังนะคะ หวังเฮอร์ตี้นะคะ ของพวกเราค่ะ แสดงคู่กับน่าจะเป็นเถียนฉีเหวยใช่ไหมคะ เรื่องนี้น้องเถียนซีเหวยนะคะน่ารักมากๆค่ะ สร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กระบวนการหลังการถ่ายทำนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดต่อมีตัวอย่างให้เรามาดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โอ้โหค่ะ สร้างมาได้มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีความน่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ในนั้นก็มีคดีนะคะที่น่าสนใจรวมทั้งเรื่องนี้มันเป็นแนวแบบเฮฮาด้วยนะไม่ได้มีความเครียดแบบว่าโอ้โหต้องขมึง ขมึงทึงนะคะต้องขมวดคิ้วดูอะไรแบบนี้ไม่ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงเป็นละครแนวไขคดีที่มีความเฮฮาเข้ามาด้วยค่ะผู้ที่เป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะคะคุณเติ้งเคอค่ะเก่งมากๆเลยนะคะมีหลายๆเรื่องนะคะที่มีความประสบความสำเร็จมาสำหรับซีรีส์ของคุณเติ้งเคอเพราะฉะนั้นก็มา service แฟนๆอย่างพวกเราอีกในผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงนะคะเจอพระเอกกับนางเอกเข้าไปก็สวยหล่อแล้วล่ะค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีดาราที่มาเพิ่มเติมนะคะก็คือคุณเหมาเสี่ยวหุยมาเรื่องนี้ด้วยก็เป็นนางรองนะคะมีคุณเหยียนจือตงมาด้วยคุณหลิวอี้จินก็มาด้วยคุณฟานเฉือฉีนะคะโอ้มีอีกหลายๆท่านเลยค่ะ หลิวเหมยฮั่นนะคะแล้วก็มีคุณเฟิงหุยโอ้มาเยอะแยะพวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะรอดูได้ที่แอปพลิเคชันของโรงหานนะคะนั่นก็คืออะไรนะ Tencent Video ค่ะที่เมืองไทยก็ VTV Thailand นะคะเรื่องต่อมานะคะปีนี้ค่ะ2024 Hero Legends นะคะท่านใดคิดถึงคุณเฉิงอี้นะคะแล้วก็คุณหลี่อี้ถงก็รอชมได้ในเรื่องนี้นะคะเป็นแนวของวิชายุทธอีกแล้วค่ะคุณเฉิงอี้ปกติถ้าเป็นจีน costume โบราณต้องได้ห้อยโหนสลิงทุกเรื่องนะคะ <laughs> เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวของการผจญภัยในยุทธภพนี่แหละค่ะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ Hero Legends นะคะสำหรับเรื่องนี้เนื้อหาก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นเรื่องราวที่มีความซับซ้อนแล้วก็แน่นอนว่ามีเรื่องราวลึกลับแล้วก็ต้องไขคดีด้วยค่ะเรื่องนี้มีคุณเฉิงอี้คุณหลี่อี้ถงนะคะแล้วก็ยังมีคุณ เป่าฉางเอิงนะคะน้องสวยมากๆน้องเป่าฉางเอิงต่อไปต้องเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ขึ้นมาเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงแน่นอนค่ะแล้วก็มีคุณเสี่ยวซุนเย่ามาด้วยนะคะคุณเสี่ยวซุนเย่าก็เป็นหนึ่งใน buddy นะคะที่มาจากหอดอกบัวลายมงคลนะคะก็มาประกบกับคุณเฉิงอี้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าในปีนี้นะคะก็คาดการณ์ว่าได้ดูแน่นอนค่ะมาถึงเรื่องต่อไปนะคะตำนานอูเกิงค่ะอูเกิงจีนะคะ Burning Flames เรื่องนี้นะคะใครคิดถึงคุณเหรินเจียหลุนนะคะต้องรอชมค่ะเรื่องนี้นั้นนวนิยายต้นฉบับดังมากแล้วก็เป็นอนิเมะไปเรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดที่เคยดูอนิเมะนี่ก็โอ้โหค่ะเอฟเฟกต์ตูมตูมตูมเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแบบแฟนตาซีที่แน่นๆค่ะผู้กำกับเป็นผู้กำกับที่มีพรสวรรค์มากๆนะคะคุณเจิ้งเหวยหวนค่ะแล้วก็นำแสดงโดยคุณเหรินเจียหลุนแล้วก็คุณ ชิงเฟยนะคะน้องสิงเฟยของพวกเรามาด้วยค่ะสวยนะคะเรื่องนี้ในช่วงที่แบบว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำก็มีเรื่องมีราวแบบ ให้คนในชาวเน็ตจีนได้พูดถึงใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับนางเอกเนาะตอนนั้นอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ลงตัวแล้วเนาะคุณเหลินเจียหลุนก็แบบว่าได้คู่แล้วนะคะก็ได้น้องชิงเฟยเข้ามาเล่นด้วยนะคะตอนนั้นก็มี ข่าวเกี่ยวกับคุณหลี่อี้ถงเนาะเกี่ยวกับกองนี้นะคะ เพราะว่าชื่อเป็นคุณหลี่อี้ถงมาโดยตลอด แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันจบไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูค่ะ คุณเหลินเจียหลุนเรื่องนี้นะคะ เรียกกันว่าโอ้โหหล่อค่ะ เห็นเครื่องแต่งกายเห็นทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องนี้มาในรูปแบบของผู้ที่ต้องเก่งวิชายุทธแฟนตาซีพลังนะคะซัดกันเข้าไปตูมตูมตูมค่ะน่าดูมากๆเลยนะคะ นอกจากสองท่านนี้แล้วยังมีน้องจูก็มาค่ะจูชีตันนะคะ ปกติน้องเขาก็เป็นนางเอกอยู่แล้วนะคะ แต่ก็เล่นเรื่องโน้นเรื่องนี้คือน้องเขาเล่นได้ทุกบทบาท <laughs> ก็เล่นไปหลายๆเรื่องนะคะ น้องเขาสวยน่ารักมาก แล้วก็มีน้องเฉินเสี่ยวเอินก็มานะคะ คุณเหยียนอี้ควรก็มาค่ะหล่อๆนะคะ แล้วก็คุณเจิ้ง ซีอี้ก็มาค่ะ แล้วก็รวมทั้งคุณอะไรเนี่ยคุณชูเจิงซีนะคะ มาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห มีดาราที่เรียกได้ว่าพวกเรารู้จักกันแทบจะทุกคนเลยนะคะ เห็นแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตาไปหมดนะคะ อูเกิงซีค่ะมาที่เรื่องต่อไปนะคะ ตำนานภูตถังซานซีซั่น2ค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นของละครนะคะ ซึ่งนางเอกเนาะก็แต่งชุดไอ้นั้นรอแล้ว <laughs> แต่งชุดกระต่ายรอเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจางอี้ซีนะคะ ก็น่าดูมากๆค่ะ แม้ว่าในเวอร์ชั่นดั้งเดิมนะคะ ที่เป็นเวอร์ชั่นละครนั้นจะได้แบบเสี่ยวจ้านนะคะ กับอูเฉียนอี้มาเป็นพระเอกกับนางเอกนะคะ แต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนไม่ได้กลับมาเลยทั้งคู่นะคะ ก็คงจะเป็นด้วยเรื่องราวที่แบบว่าโอ้งานยุ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยได้นักแสดงท่านใหม่นะคะ มาค่ะน้องโจอี้รันมาแน่ๆนะคะ ถังซานค่ะ แล้วก็ จางอี้ซีนะคะ มาแน่ๆเลยโอ้โหแบบจางอี้ซีนี้เหมือนเดินออกมาจากอนิเมะเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ <laughs> อย่างไรก็ตามมันจะอนิเมะมากไปหน่อยเพื่อนๆเห็นในรูปเนาะที่นั่งแบบใส่ชุดสีชมพูมีหูกระต่ายนะคะดูแล้วยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับเรื่องนี้มีการประชาสัมพันธ์มากมายเลยอยู่บนเวยป๋อนะคะสำหรับตำนานภูตถังซานซีซั่น2ค่ะเนื้อเรื่องนะคะก็ยังอิงอยู่กับในส่วนที่เป็นอนิเมะอยู่แต่อนิเมะเราไปไกลแล้วเนาะเพื่อนๆที่แบบติดตามอนิเมะอยู่ไปพร้อมๆกับหวานนี่คงจะรู้ว่าโอ้โห นู่นเลยนะคะ <laughs> นู่นเลยค่ะทะลุแบบว่าเป็นพันๆ episode ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูบทบาทในเวอร์ชันละครนะคะ คุณโจอี้รานนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกัน นอกจากพระเอกนางเอกแล้วก็ยังมีคุณโจจิงโปนะคะ แล้วก็คุณหลี่เซียวหรันก็มาคุณฉูเจียอี้มานะคะ คุณหลิวเชียหนิงมาอีกแล้วค่ะ คุณหลิวเชียหนิงก็มาเรื่อยๆนะคะ เธอเป็นดาราสาวสวยที่อีกเดี๋ยวก็คงจะเป็นนางเอกแล้วล่ะค่ะมาที่เรื่องต่อมานะคะ เรื่องนี้จะทันไหมนะแต่ทุกคนนะคะ พยายามเร่งให้มันทันค่ะ แม้กระทั่งฝ่ายผลิตนะคะ นั่นก็คือตำนานแห่งทะเลทิเบตค่ะ จังไหจ้วนนะคะ เรื่องนี้ผู้กำกับคือเจิ้งเสี่ยวหลงนะคะ ซึ่งนำแสดงโดยคุณเสี่ยวจ้าน แล้วก็คุณจางจิงอี้นะคะ ก็ถ่ายทำกันอยู่อย่างขมักเขม้น แล้วก็มีแบบว่าเขาพยายามจะให้ on air ได้ในปี 2024 นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครนะคะมาจากไอ้นวนิยายชื่อดังนั่นแหละค่ะก็ซื้อนะคะตัวละครที่คุณเสี่ยวจ้านแสดงนะคะหวังจังไหเนี่ยแหละค่ะมานะคะแล้วก็เรื่องราวนะคะของความเป็นพระเอกที่มีกลิ่นอายความเจ้าเล่ห์นะคะตัวโกงอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อจะแก้แค้นนั่นเองค่ะวางกลอุบายแก้แค้นนะคะแล้วก็เข้ามาจนถึงท้องพระโรงกันเลยทีเดียวนะคะมีความซับซ้อนของโครงเรื่องมากมายค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้กำกับค่ะคุณเจิ้งเสี่ยวหลงนะคะก็ แค่ชื่อก็ทำให้มีความมั่นใจในระดับสูงแล้วนะคะเขาก็เลยจัดให้เรื่องนี้อยู่ในซีรีส์ระดับคุณภาพสูงนะคะส่วนนางเอกนะคะคุณจาง จิงอี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ได้ร่วมงานกันกับคุณเสี่ยวจ้านนะคะขอให้ปังๆนะเรื่องนี้มาต่อมาถึงเรื่องต่อมานะคะนิยายมันมากแต่ก็แพงมากนะคะ <laughs> ปกติแล้วหวานไม่ค่อยบ่นเนาะเรื่องราคาของนิยายเนาะแต่ว่าเรื่องนี้หวานถ้าเพื่อนๆตามหวานมาเนี่ยจะรู้ว่าหวานเนี่ยพูดถึง2ครั้งว่าราคามันแพงนะคะเพลงมังกรน้ำนะคะสุยหลงอินค่ะเรื่องนี้นะคะสนุกมากๆเลยอะเรื่องนี้ในเวอร์ชันละครนะคะได้คุณหลัวนะคะหลัวอิ่นซีนะคะสุดหล่อนะคะมาเป็น นักแสดงเป็นพระเอกของเรื่องค่ะเป็นแนวแบบแฟนตาซีศิลปะการต่อสู้นะคะกำกับโดยผู้กำกับทรงพลังมากๆคุณเฉินโจเฟยค่ะ เรื่องนี้นะคะในนิยายโอ้โหมันมากมันมุ่งเน้นไปที่การแบบว่าโอ้โหตอบโต้ของพระเอกนะคะหลังจากที่เขาแบบยับเยินมาแล้วอะ <laughs> คือหลังจากที่แบบเจอการทรยศหักหลังนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าบอบช้ำอย่างแรงค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขากลับมาครั้งนี้มาเพื่อแก้แค้นนะคะเรียกเรื่องนี้ก็เป็นแนวความแค้นความเกลียดชังล้างแค้นแล้วก็มีเรื่องราวของความรักเข้ามาปนด้วยนะคะโอ้โหเสื้อผ้าหน้าผมเห็นแล้วก็เป็นโปรเจกต์แบบ S+ ไปเลยนะคะสำหรับคุณหลัวอิ่นซีค่ะก็เรื่องนี้น่าดูมากๆนะคะ เห็นแค่พระเอกก็มั่นใจได้แล้วว่าคุณภาพเลิศแล้วก็เรตติ้งดีแน่นอนค่ะ <laughs> โอ้ยแต่ละคุณหลัวอินซีอยากดูมากๆเลยนะคะก็เรื่องนี้นะคะถูกใส่เอาไว้ว่าเป็นคุณภาพ เป็นซีรีส์แบบคุณภาพสูงของปี 2024 ที่จะ on air นะคะนักแสดงท่านอื่นๆนะคะก็มีคุณเสี่ยวซุนเยานะคะเล่นในเรื่องนี้ด้วยคุณโอจือวี่แล้วก็คุณฉูเจิงซีนะคะมาด้วยเนาะโอ้โหหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะเห็นชื่อแล้วโอ้น้องคนสวยมานะคะผู้หญิงก็เป่าช้างเอิงมาค่ะเฉินเยามาแล้วก็หลินอิ่นนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือเรียกได้ว่าดารานักแสดงก็หล่อสวยสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นเรตติ้งฮอตฮิตแน่นอนค่ะมานะคะอีก2เรื่องอันนี้ถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะคาดว่าจะ on air ในปี 2024 แน่นอนนะคะท่านใดที่อยากจะชมนะคะผลงานของคุณหลิวอี้หนิงนะคะแหมเฮียหนิงเกอของพวกเรานะคะสุดสูงค่ะสุดสูง The King of Light อินจือฉวนค่ะแต่สำหรับหวานแล้วหวานจำชื่อเรื่องนี้คือแม่น้ำสีม่วงนะคะ แม่น้ำสีม่วงเรื่องนี้มีอนิเมะค่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้นะคะ คุณหลิวอี้หนิงนั้นจะนำทีมคนหล่อมาก็อีกแล้วอ่ะคุณหลิวอี้หนิงไม่ใช่พระเอกโดดๆขึ้นมาคนเดียวนะคะ ในทีมจะมีถึง 4 คนด้วยกันค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะเล่นไปในทรงเดียวกันกับอนิเมะหรือเปล่านะคะสำหรับแม่น้ำสีม่วงเรื่องนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ Blocking the Sky นะคะ เรื่องนี้ก็มีอนิเมะมาก่อนค่ะ ใช้ชื่อว่าอะไรดี ปกคลุมท้องฟ้าคงไม่ใช่นะคะ <laughs> Blocking the Sky ค่ะ เรื่องนี้ก็คาดว่ามาแน่นอนนะคะสำหรับปี 2024 เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันนิดหนึ่งนะคะ พอจะเล่าได้ค่ะไอ้เรื่องแม่น้ำสีม่วงเนาะที่คุณหลิวอี้หนิงแสดงนะคะ ก็จะมี คือมันเป็นอนิเมะที่แบบมีคนติดตามเยอะนะ คือมันจะมีมุมมองให้เราเปิดจินตนาการ ซึ่งเป็นแบบใต้หล้าอันยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งในใต้หล้าแห่งนี้เนี่ยมีทั้งมนุษย์ มีทั้งเทพเจ้า มีทั้งปีศาจ มีทั้งสัตว์ประหลาด แล้วก็เผ่าพันธุ์อื่นๆ อยู่รวมกันค่ะ แต่ว่าอยู่รวมกันแบบสงบอย่างเดียวมันไม่ได้ มันก็ต้องมีการต่อสู้กันนะคะ แล้วทีนี้ค่ะในการต่อสู้ทุกครั้งเนี่ยในฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายไม่ดีมันก็จะต้องมีวีรบุรุษของแต่ละฝ่ายใช่ไหมคะ ทีนี้นั่นแหละก็คือกลุ่มของพระเอกของพวกเราก็จะเป็นวีรบุรุษในกลุ่มของมนุษย์โลกนะคะ ก็จะต้องมีการปกป้องนะคะ เผ่าพันธุ์ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ เผ่าพันธุ์อะไรเนี่ยเทพเจ้าอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็น่าจะคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าอนิเมะก็มันมากนะคะ สำหรับนะคะผู้ที่มาร่วมมือด้วยนะคะ ก็อย่างคุณหยางชูเหวินนะคะ คุณหลิวอี้หนิง แล้วก็คุณจางหมิงเอินนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคุณหลี่โม่จืออีกด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่าได้ดูก็ดีแล้วนะคะ มีผลงานของคุณหลิวอี้หนิงให้พวกเราดูด้วยในปี 2024 มาที่เรื่องไอ้นี่บ้างค่ะ Blocking the Sky นะคะ โอ้โหค่ะ นิยายดังมากนะคะ <laughs> นิยายดังมากแล้วก็ได้คุณเฉินตงมาเป็นผู้เขียนต้นฉบับ แล้วก็เป็นแบบว่า กำกับนะคะ ผู้กำกับนะคะก็คือคุณเจ้าเสี่ยวติงค่ะ ก็มีประสบการณ์มากมายในเรื่องของแฟนตาซีนะคะไอ้ที่มีเอฟเฟกต์ตุ่มๆเนี่ยเขาเก่งมากเลยค่ะ ถ่ายทำเสร็จไปแล้วพักหนึ่งเลยนะคะ พระเอกค่ะ คุณอิงเจิ้งนะคะ พระเอก แล้วก็จริงๆตอนถ่ายทำก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเนาะว่ารูปร่างหน้าตาของเขานั้นมันก็ไม่ค่อยจะออกเป็นพระเอกแต่หวานว่าเขาก็เข้มๆดีนะ ก็เดี๋ยวรอดูอ่ะเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาสำหรับคุณอิงเจิ้งนะคะ ส่วน นางเอกนะคะน่ารักมากน้องจูมาค่ะจูฉุยตันนะคะ มาเรื่องนี้นะคะ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ก็เอาเป็นว่า 10 เรื่องนี้นะคะ ที่หวานแนะนำไปเนี่ยก็คือเขาลงไว้ว่า on air แน่ๆปี 2024 นะคะ วงเล็บ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับเหล่าบรรดานักแสดงแล้วก็บริษัทที่ร่วมทุนในการสร้างนะคะ เพราะว่าที่จีนเขาค่อนข้างจะเข้มนะคะ ถ้ามีปุ๊บเขาจะระงับการ on air ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพดีๆ เราจะได้ดูซีรีส์ครบทุกเรื่องนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ